สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่รุคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้นำรายการศึก ดูมวยชมรมคนรักมวยครับที่เวทีมวยราชดำเนินตะวันน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างก้องไกลเอ็นนี่มวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับกางเกงสีแดง ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับคู่เอกนำรายการ ส่วนคู่ชกของเขาครับมองข้างหน้าดูข้างๆเห็นข้างหลังก็จำได้ครับเขาก็คือซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัย นำพิกัดช่างเมื่อเช้านี้ครับเท่ากันตามที่ตกลงกันไว้ครับไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับน็อกยกหนึ่งแพทริก เคนเนอร์นักชก ต่างชาติครับเรามาน็อกยกหนึ่งอเลซันโตซาร่านักชกจากจังหวัดอิตาลีจากประเทศอิตาลีครับขอไป จากจังหวัดอิตาลีเฉยเลยผม ขอไปจากประเทศอิตาลีครับ ล่าสุดก็แพ้แสงมณีสองกาแฟมวยไทยไว้ที่เวทีมวยหาดใหญ่ ขณะที่กุหลาบดำสจเปียกอุทัยหรือว่าเขียวมรกตสกัลยาณีคือชื่อเดิมของเขาครับ ฟอร์มหลังแพ้ยอดเพชรออัจฉริยะที่บุรีรัมย์แพ้เพชรมณีพอหลักบุญที่พะเยาล่าสุดชนะศิวกรเกียรติเจริญชัยที่จังหวัดสตูล กรรมการผู้ชี้ขาดบนอาจารย์ชุมพลอินตยศ ความได้เปรียบของชกอยู่ที่เสมอแดงครับก้องไกล บนเวทียกที่สองครับต้องบอกว่าอย่ากระพริบตาครับคู่นี้ใครพลาดนิดเดียวนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ แฟนๆที่ดูอยู่อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับ อาจจะดูไม่ครบยกก็ได้ครับอาจจะดูไม่ทันรอติดตามครับ มวยทางเดียวกันครับซ้ายกับซ้ายอาวุธทรงมวยก็คล้ายๆครับแต่ว่าความหนักความแรงดูว่าก้องไกลจะดูดีกว่าเล็กน้อยพอสมควรครับ ก้องไกล เอ็นนี่มวยไทยหรือว่าเจนวัฒน์สอเหลี่ยมเลิศคือชื่อเดิมของเขาครับ ขณะที่กุหลาบดำครับ มาชกเมืองกรุงได้ประมาณสองปีเศษครับก็คว้ารางวัลยอดมวยไปครองครับ โด่งดังมาจากพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรงครับ หมัดหนักทั้งซ้ายและขวาครับในอดีตที่ผ่านมานี่เคย สวมรองเท้ามวยสากลชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียด้วยครับวันนั้นนี่ แพ้กับแสงอาทิตย์ลูกชายของดินไว้ครับวันนี้มาดูในรูปแบบมวยไทยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่ครับเกี่ยวแล้วจิ้มหมัดหนึ่งสองอุ้ยศอกซ้ายฟันเข้าไปแต่ว่ายังไม่โดนจุดสลบครับทางด้านก้องไกลขยับเดินเปิดเกมแล้วครับ ยกที่สองช่วงปลายยกขยับ เดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับพัก ยกสักครู่
เจอซ้ายครับ
ตามต่อบนที่ยกที่สามครับคู่เอกนำรายการปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับกุหลาบดำได้เปรียบอยู่สามต่อสอง มาดูว่าจะ ต่อยกันครบยกพึ่งใบคะแนนหรือว่าไม่ต้องพึ่งใบคะแนนครับรอติดตาม อยากเตะขาเจาะยางก่อนครับกุหลาบดำ แข้งซ้ายโอ้ยศอกซ้ายฟันเข้าไปครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับทางด้านก้องไกลวางแข้งซ้ายจิ้มหมัดนี่ครับโอ้ยหมัดซ้ายของกุหลาบดำครับโอ้ เอาละครับมาแล้วครับใครดีใครอยู่ แลกกันไปเลยครับศอกซ้ายโอ้ย ศอกขวางัดเข้าไปตรงๆครับทางด้านกุหลาบดำฮุกขวามา เริ่มมีลูกอุ้ยฮุกซ้ายของขวาของก้องไกลก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันครับทางด้านกุหลาบดำ พลาดนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงไปด้วยกันทั้งสิ้นครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ แข้งซ้ายอุ้ย แข้งซ้ายเกี่ยวแล้วจิ้มซ้ายลำตัวโอ้โหหนักแรงทุกลูกครับ ต่อย นี่ครับหนึ่งสองสามจับใน พยายามจะขึ้นคอตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ นี่ซ้ายลำตัวนี่ครับต่อยล่างสลับบนของกุหลาบดำ หนักแรงจริงๆอุ้ยลวงขวาลำตัวครับทั้งปึ๊กครับแม่แต่ว่ายังยืนอยู่ได้โอ้ยโดนเตะขาทำท่าสะดุ้งครับทางด้าน ก้องไกล เอาละครับอย่าประมาทด้วยกันทั้งคู่ครับ ใครดีใครอยู่ใครโดนใครหลับแล้วครับเนี่ยฮุกขวาเตะขาล่างต่อยซ้ายไม่ถึงอืมแหมคอมวืดวาดไปหมดแล้วครับทางด้านก้องไกล จิ้มซ้ายลำตัวเดินบ้างครับแข้งซ้ายมาเกี่ยวได้จิ้มซ้ายคืนโอ้โห มาแต่ละดอกแต่ละลำของทางด้านกุหลาบดำนี่หนักแรงทั้งสิ้นครับ ขยับขยับนี่ครับซ้ายกด ลำตัวครับแม่ขวาอัดเข้าไปครับ ซ้ายซ้ายโอ้ความหนักแรงของกุหลาบดำดูว่าได้เปรียบเล็กน้อยครับแต่โอ้ กรรมการไม่นับครับแม่ นี่ครับโอ้โห ไม่นับครับต่อย ต่อย จังหวะนี้ครับกรรมการไม่นับดูครับว่าจะเป็นดราม่าอีกไหมครับ นี่ นี่ นี่อืมเอา เอาเอา มามาดิครับจิ้มมาขวาฮุกไปดันดันแล้วจิ้มมาซ้ายฟันศอกซ้ายเติมเข้าไปครับทางด้านก้องไกลโอ้โห โคตรมันครับเสียงตบมือในลั่นสนามครับยังคงเดินต่อเนื่องครับกุหลาบดำ ดันดันดันจับใน โอ้โห หมดยกที่สามครับโอ้โห เดี๋ยวรอดู โอ้โหตามกันต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับต้องบอกว่า เกมการชกที่ผ่านมาแต่ละยกแต่ละยกนี่โอ้โหลุ้นบีบหัวใจของทั้งสองมุมครับโดยช็อตนั้นครับของกุหลาบดำจิ้มหมัดซ้ายส่งล่างก้องไกลลงไปครับแต่ว่ากรรมการยังให้โอกาสทางด้านก้องไกลครับไม่นับครับ ไม่ทราบว่าหลังจากนี้ไปจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่ครับปล่อยตัวยกที่สี่ครับความได้เปรียบอยู่ที่กุหลาบดำได้เปรียบเจ็ดต่อสี่ ดูครับว่าสองยกต่อจากนี้ไปใครจะได้รับการชูมือ ต่อยหมัดหนึ่งสองก้องไกลไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ พยายามจะเดินต่อยหมัดนี่เตะขา หุกขวาจับในเสียบเข่าขวามา พยายาม เอาเลยเสียบเข่าขวาครับ รู้ว่าอยู่วงนอกนี่โดนหมัดซ้ายโดนเตะขาครับยกนี้ก้องไกลเดินเร็วขึ้นครับแข้งซ้าย ขยับโยกเข้าไปครับ เสียบเข่าขวาจับใน พยายามจะขวางหน้าตั้งกำแพงคาไว้ครับทางด้านก้องไกลทางด้านกุหลาบดำ เหมือนจะผ่อนเกมไปคุมเกมคุมสถานการณ์นะครับ เสียบซ้าย ฟันศอกขวาเติมเข้ามายัดเข่าขวา ฟันศอกขวาครับ เสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าขวาครับเริ่มแรงขึ้นมาครับทางด้านก้องไกล เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ขยับเดินต่อเนื่องครับมันหน้ากระแทกลวงขวาลำตัว เสียบเข่าขวาเตะขาเจาะยางจิ้มหมัดซ้ายหนึ่งสองสามเกี่ยวได้ครับ โอ้ กุหลาบดำหักทิ้งลงไปเลยครับแม่ลูกนี้ครับโอ้โหถือว่า แก้ได้ดีครับจับในต่อครับทางด้านก้องไกลเสียบเข่าขวา โอ้จังหวะนี้ครับแม่เด้งเข่าซ้ายแต่ว่าโดนเกี่ยวล่างล้มลงไปเป็นช็อตที่สองครับ ช็อตสองช็อตที่ผ่านมานี่ทำให้กุหลาบดำผ่อนคลายขึ้นแล้วครับเหยียบแข้งขวาเตะขาล่าง เสียบเข่าขวา ต่อยไม่ หล่นตีไม่อยู่จะเกิดอย่างไร เหยียบขวาล้วงลำตัวเตะขาเจาะยาง เหยียบฮุกซ้าย จิ้มหมัดซ้ายเติมเข้ามาเสียบเข่าซ้ายมาตั้งกำแพงคาไว้เลยครับโอ้โห โคตรเดือดครับนาทีสุดท้ายของยกที่สี่ ก้องไกลยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป หมัดหน้ากระแทกรบกวนไว้ แล้ววนไปรอบๆนี้ไปเรื่อยๆครับ เหยียบซ้าย โอ้โห โอ้ยโอ้ช็อตนี้ของกุหลาบดำถือว่าทำได้ดีครับ เกี่ยวแล้วโยกตัด ขวาลำตัวครับถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรครับหมัด ขวาล้วงลำตัวของทางด้านกุหลาบดำ โอ้หมัดซ้ายโดนก็เยอะครับต้องชื่นชมทางด้าน โอ้โหกลายเป็นฝีมือเฉยเลยครับทางด้านกุหลาบดำ หมดยกที่สี่ โอ้โห ตามต่อยกที่ห้ายกสุดท้ายครับโอ้โหต้องบอกว่าปล่อยตัวยกสุดท้ายนี่ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินนี่ประมาณ
อัดฉีดล้านหนึ่ง
ประมาณเจ็ดแปดสิบช่วงตัวครับแต่ว่ากองไกลนี่มีฉีดยาหนึ่งล้านบาทครับมาดูครับว่าจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับยาเข็มใหญ่ครับ หนึ่งล้านบาทให้กับก้องไกล สามนาทีสุดท้ายของคู่เอกนำรายการหนึ่งล้านบาทครับฉีดยาให้กับก้องไกล โอ้ยโอ้ย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก้องไกลก็ต้องเดินต่อยหมัดฟันศอกเรียกแต้มเรียกคะแนนคืนมาแล้วครับ หนึ่งล้านบาทจะคว้าได้หรือไม่ครับ กุหลาบดำก็พยายามจะคุมเกมคุมสถานการณ์นะครับไม่แลกไม่ปะทะวนหนีไปรอบๆหนีไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ โอ้โดนฮุกขวาเมาครับทางด้านกุหลาบดำโอ้โห อย่าทำเป็นเล่นครับยังพอมีเวลาให้กับก้องไกลครับโดนตบฮุกขวาเข้าไปทำท่าเมาเหมือนกันครับทางด้านกุหลาบดำ หนึ่งล้านบาทหนึ่งสองเตะขา นาทีสิบวิของยกสุดท้าย รวบเอวแล้วหักเททิ้งครับทางด้านกุหลาบดำ จังหวะนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สามสิบวิสุดท้ายของยกที่ห้า ต้องบอกว่าชื่นชมทั้งคู่ครับชกกันได้สนุกดูเดือดเหลือเกินครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้น ทุกวินาทีครับคู่นี้ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห นี่ครับสนุกจริงๆครับเดี๋ยวเราดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการชุมพลอินทยศครับรวบรวมใบคะแนนใบที่สองครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ หันไปชูมือให้กุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับเฉือนเอาชนะคะแนนก้องไกลเอ็นนี่อุทัยไปแบบสนุกสุดมันครับ
ผลการแข่งขัน กุหลาบดำสจเปียอุทัยนักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
สจเปียกแต่ว่ายืนถ่ายรูปกับสจโต้ง